นิทานเรื่องการผจญภัยของน้องกระต่ายสามตัว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม อาศัยกระต่ายน้อยสามตัวชื่อปุกปุย ขนฟูและเจ้ากระโดดทั้งสามเป็นพี่น้องที่รักกันมาก วันหนึ่งพวกเขาตัดสินใจออกผจญภัยสำรวจป่าที่ไม่เคยไปมาก่อน ระหว่างทางพวกเขาเจอกับแม่น้ำสายกว้างและคิดหาวิธีข้ามแม่น้ำด้วยกัน
แล้วเราจะไปยังไง
ฉันพอมีวิธี
มุ่งหน้าต่อไปไม่มีวันหยุด ในป่าลึกยิ่งสนุกมากมาย สามกระต่ายก้าวไปด้วยกัน อยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกันไป
เมื่อกระต่ายทั้งสามข้ามแม่น้ำมาได้ พวกเขาเจอกับเสือผู้ใจดีที่ให้คำท้าทายว่า
ถ้าอยากผ่านป่านี้ต้องไขปริศนาว่าอะไรเอ่ยอยู่กับเราในความมืดแต่ไม่เคยหายไป
เสือถามคำถามที่ท้าทาย กระต่ายสามตัวสู้ไปไม่หวั่นไหว ในป่าใหญ่พวกเขาหัวเราะร่า กันไปตามเช้าคืนวันที่นี้
กระต่ายทั้งสามช่วยกันคิดคำตอบจนในที่สุดพวกเขาก็ได้คำตอบ
คำตอบคือเงา
ในที่สุดกระต่ายน้อยทั้งสามก็มาถึงลานกว้างกลางป่าที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี และพบหีบสมบัติขนาดใหญ่เมื่อเปิดออกพวกเขาเจอเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ที่มีประกายระยิบระยับ พวกเขานำเมล็ดไปปลูกและได้ต้นไม้ใหญ่ที่ออกผลให้สัตว์ทุกตัวในป่าได้กิน
เป็นต้นไม้แห่งความหวังสว่างสดใส สร้างความรักให้หัวใจไม่มีสงบทุกการกระทำตรงใจไม่มีหมด ป่าของเราได้ยินเสียงหัวเราะต้นไม้ผลไม้แก่ทุกชีวิต ไม่ว่าตัวใดในป่าจะมีมีสิทธิ์ มากันกินได้ไม่มีข้อปิด ต้นไม้นี้คือความสุขใจจริง